สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านคลิปนี้ทำไมถึงนั่งเรียงกันสลอนเลยแบบนี้ <laughs> นะ เอฟ ซี ก็อ้าวเข้าเรื่องเลยนะครับ เมื่อวานมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนะ อ่าไลน์มาสอบถามเอกกี้ซียูว่านะครับ อ่าเด็กๆค่ารถโดยสาร นะ เท่าไหร่เนาะถามถามผมว่าค่ารถโรงเรียน ผมก็เลยสอบผมก็เลยตอบท่านไปว่าเท่านั้นราคาเท่านี้เท่านี้ ท่านก็เลยบอกว่า จะโอนเงิน นะครับ ค่ารถนะครับแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับ เด็กๆนะครับ ลูกผมสองคนแล้วก็หลานผมคนหนึ่งนะครับ ท่านก็เลย เมตตาเด็กๆเนาะนะครับเมื่อวานท่านบอกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านทบทวนเลยนะว่าค่ารถรับส่งน้องบูบูกับลูกสาวของน้องสาวแอดเอกกี้เดือนละเท่าไหร่คะท่านก็สอบถามมาอย่างนี้นะผมก็เลยตอบ ตอบท่านไปว่าค่ารถรับส่งเนี่ยต่อคนนะครับบูบูกับกัปตันเนี่ย คนละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับค่ารถรับส่ง ท่านก็เลยบอกว่าจะได้โอนเป็นค่าทุนการศึกษาของเด็กๆนะครับแล้วท่านก็ โอนมานะครับแล้วก็เป็นรายละเอียดดังนี้ก็คือ ให้ หลานผมนะครับน้องสาวลูกของน้องสาวเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ให้กับบูบู หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท ก็สองคนนี้เป็น สามพันเจ็ดร้อย บาท และก็ของกัปตัน หนึ่งพัน บาทท่านบอกว่า นะหรือตามแต่ แอดเอกกับน้องปุ้ยจะสะดวกนะท่านบอกว่าของกัปตันเห็นสมควรเนาะท่านก็บอกว่านี้แล้วก็รวมเป็นเงิน ทั้งหมดที่ผู้ใหญ่ใจดีโอนมา เป็น สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็ พวกผมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ท่านเมตตาแล้วก็ สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กๆเนาะเด็กๆก็สัญญาว่า ตั้งใจว่าจะตั้งใจเรียนไหม ไม่ขาดเรียนอีกแล้วนะ บูด้วยไหม พี่แหนมด้วยไหมครับ นะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเราก็ ขอบคุณท่านจริงๆ ที่ท่านเมตตาและก็สนับสนุนนะครับให้เด็กๆนะมีทุนการศึกษาในการไปโรงเรียนเนาะนะครับนะขอให้ท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเจริญเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้นะครับสมปรารถนาแล้วก็ทั้งตัวท่านและก็ครอบครัวท่านนะครับผมพวกเราก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนเนาะก็เอกกี้ซียูก็จะมุ่งหน้านะครับทำความดีต่อไปนะครับแบ่งปันสังคมต่อไปเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตกล่าวสั้นๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับผมขอบคุณครับ ไปลูก เอกกี้ซียู ขอบคุณครับ